สวัสดีครับ
ของหน้าพระพุทธรูปหน่อยทั้งซ้ายมือน่ะ
ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เราก็ได้มา
ย่างขึ้นไปได้เลยมหันเพราะไอ้ความของจัดตั้งหน้าพุทธรูป
วัด อาจารย์สงวนนะครับ
ซ้ายมือมันสิอยู่หน้าพุทธรูปน่ะ
มาเล่นซึ่งหอบเลยนะครับ
มันสิเป็นบาดนี้ทั้งเทิงเขาเนี่ยไปมันสิคล้ายกับประตูเมืองเขาของบาดาลเมืองบ่ายเมือง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะครับ
วังบนบ่ น่ะมันสิเป็นประตูช่องน้อยๆเพราะว่าทางในสุดปูนมันสิเป็นจังง่อนแก้วมาอยู่หม่องปักกดของผู้ชอบกับผู้ชา
อันนี้ตามกระแสอาจารย์ชัยยานะครับ ยังเหนื่อยไม่หายเลย สุดยอดเลยครับ
อาจารย์มาทำความสะอาดต้องอีกจังน้อย แม่นเพราะว่ามันมีประวัติมีความเป็นมาหมดแต่อาจารย์ท่านได้ไปท่านได้มีเวลาไปแบบว่าเฮ็ด
นี่นะครับ วันนี้มาขอชมบารมีพระอาจารย์นะฮะ
แล้วก็ปักกดปูชาก็มาปัก ปูชอบมาปักกดที่ว่าเขา เมืองรับแล้วเกิดมาใส่บาตรนะมันช่วยชาสังคโลกมาใส่บาตรอยู่นี้
รับชมด้วยกันนะครับ
อยู่ภาคทางในใจฉันทำความสะอาดอีกจังน้อยประมาณจะสิ้นเดือนสิ้นขาดจากกลางเดือนเมษายนไปได้เลย
อันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะ
อาจารย์ครับ ทาย วันนั้นจะได้ทุกอย่าง ทางอื่นเขาแนะนำเขาเดี๋ยว อาจารย์ต้องแนะนำแบบไหนแบบไหน ว่าต้องห่วงว่าใช้งานต่อไปเนี่ยสร้างได้ ยุคอาจารย์นี่มา วันนี้ที่ต้องมาเลย วันนี้เขาที่พอกับเรา ว่าใช้ยามันไหวไหมวะ เราไปอยู่เพื่อเราอาจารย์เสียแค่นี้ แต่เอายาเดินหาไปที่เราว่าไงว่ามวยไข่เนี่ยที่เรียนดี ไม่ต้องยาก
นะคะเนาะ แม่มันพาถึงมาชมบรรยากาศซึ่ง
จะพามาเบิ่งกันว่ามันตามเป็น
ตั้งแต่ที่ทำนัดกันนะคะ
หลังจากหลังแบบ
แบบก็ยาก
พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็ฝากทุกช่องเลยด้วย
ครับผม
ก็เป็นนั่นแบบว่าจังไดล่ะเฮาก็เว้าไปแล้วเพราะว่า อาจารย์เป็นผู้อยู่ข้างหลังของชัยยาของลูกชายนั่นแหละ
ครับอ๋อครับ
อันพ่ออาจารย์แล้วก็คือจบ
ก็ที่ว่าตัวเลขนี่ก็ มาแต่นำอาจารย์เนาะ
ก็ประมาณ
ก็ ครับประมาณนี้
ก็ให้
ที่ว่าก็รอติดตามไปพร้อมๆกัน
อะไร
ลูกชายเป็นผู้จัดการทุกอย่างที่นะ
กับตัวเลข อืม ครับ
บรรยากาศดีดีมากๆเลยค่ะ
ก็ให้อาจารย์ชัยยานี่เป็นผู้จัดการเรื่องตัวเลขเนาะครับ
ลองมาเที่ยวกันบ้างนะคะ
ทุกอย่างเลย
ครับ
อย่าว่ามาทำอาจารย์เดี๋ยวเขาว่าอีกที่เขาจะงง
และห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบภูเขาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ให้เป็น
เพราะว่า
ก็
ตัวเลขของ
มันสวยมากๆเลยค่ะ
ชัยยาโลด
ครับ
นี่เห็นบ่นี่เป็นดอกกระเจียว
ครับเป็นดอกตะเกียว
ตัวนั้นทำล่างนี่
ครับ
ถ้าเฮาไปเบิ่งวิวเบิ่งได้แต่ว่ามันก็ สิว่าได้สิลงไปบ่มันก็มีแค่นั้นเด้
ครับเอาแค่นี้ก็เห็นแล้ว
เพราะว่า
ว่า
หินมันแยกหลายอาจารย์มัน
ประมาณนี้
ครับ
ย่านมันลง มาเบิ่งหมองหลวงปู่ท่าดีเฮาบัดนี้ต่อไปก็สิเฮ็ดมางามมันเป็นอาจารย์สิเฮ็ดเป็นทางย่างดีอยู่ดอก
ครับเป็นทางเดินทาง
แม่นสิลาดด้วยซีเมนต์มาแล้วประดับดอกไม้เฮ็ดสะอาดดีอยู่
เดินขึ้นมา ครับ
สิเป็นตัวแทนของจังหวัดอยู่
ครับผม
ก็สิ
ญาติโยมสายบุญก็สิได้ขึ้นมาง่ายขึ้นมาสะดวกเด้อครับบัดนี้ได้ขึ้นมากราบมาไหว้สักการะ
ขึ้นมา
เย็นมากมากเลย
โอ้มัน อันนี้เป็นหินเตา
ตรงนี้แบบเย็นมาก
แต่น้ำพวกนี้น้ำแร่ธรรมชาติบ่แม่นน้ำมันบาดาลเด้
เหมือนเล่นน้ำเลย
ครับ
ไหลจากภูโดยตรง
อ๋อไหลมาจากภู
ตัวนี้เป็นหินเตาหินเตา
หินเตาบรรยากาศรอบ
อ๋อ เป็นหัวคล้ายๆเต่า
คล้าย
วัดนะคะ
เป็นคล้ายๆเต่า
เต่า หินเตาเตาพาโชคว่าซั่น
หินเต่า หินเต่าพาโชค
คล้ายๆเต่าเต่าพาโชค
อาจารย์เรียนว่าเตาพาโชคพี่น้องผู้ใดขึ้นมาฮอดนี่เด้อ
ไปเดินทางกันต่อ
ว่าแต่ฮอดผู้ถือเป็นเจ้าของช่องได้โชคหมด
ครับผม อ๋อก็สิได้พา FC ขึ้นมารับโชครับลาภ ก่อนที่ได้ สร้างสิได้ ร่วมสร้างนำกันเนาะก็สิได้เฮ็ดถนนเฮ็ดหนทางขึ้นมาง่ายๆตอนขากลับนี่ผมสิได้เฮ็ด
กวดอยู่แม่เดียว
คลิปตอนลง
เออ
จาก
ก็กวดฮะ
วัดของอาจารย์ลงไปถึงว่าถึงถนนรางพู้นล่ะครับว่า
ไม้เยอะมาก
เราสิสมควรที่ว่าสิเฮ็ดถนนขึ้นมา มันสิได้เดินทางแบบปลอดภัยเนาะสิได้ขึ้นมาง่ายสะดวก
สะดวก แม่ ตัวนี้ต่อไปอาจารย์ว่าสิ เฮ็ดทางโค้งลงไปจังซี่มันสิไปหม่องเฮาขึ้นมาพอดีหม่องเห็นหาก่อน
ครับ
เฮาสิย่างเที่ยวลงไปเลยต่อไปหน้ากว้างสิมันสิมีพวกหมาจิ้งจอกมาขึ้นกับมาพวกหมาจิ้งจอกสัตว์ป่ายังหลายอยู่บ่มีแต่งูอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
อย่างอื่นครบหมดสิงโตเสือบ่มีแต่ว่าพวกของป่ามีอยู่
โอ้โห
ของพวกหมาจอกพวก
พวกหมาจอกพวกเหียนพวกหยังครบ
ของ
มา
หมดอยู่
อ๋อครับ
จอก
ก็คือแต่ว่าขันเบิ่งเรื่องข้างในก็ ผู้มีจิตภาวนาจริงๆมานี่มีแต่ภูมิเทวดามีแต่เขียวๆเด้อ
ครับ
อันนี้อาจารย์พ่วงมือเดียวนึงดอก
ครับ
คือสูงกว่าหมู่แต่ละเฮ้ยเมื่อหลังขาดปัดเลย
อ๋อ ส่ำหมู่เลยบัดนี้
ตามหมู่เลยว่าบ่
<chuckles>
สูงก็ดึงเลย
ครับอ๋อ
แต่ได้อาจารย์ก็เลยว่า มันก็ที่สุดวัดนั่นเด้
ครับ
มันอยู่ชนกันพอดี
อ๋อชนกับวัด
แม่นอันเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อเห็นที่ว่าผมมาจอดรถอยู่วัดทางล่างเพิ่นว่าคันอยากย่างขึ้นก็ย่างตามมาตามท่อน้ำมาเลยเพิ่นว่า
แม่นตะกี้ยามบิณฑบาตจังกันย่างที่ไหน
ครับ
ย่างเที่ยวเอา อ่านไปหยังพุ่น นี่ เขาต้นเตี้ยมันได้ต้นเตี้ยเลยต้นนั้น พอเพิ่นได้อันนี้เพิ่นถ่าย YouTube แล้วให้พวกออก YouTube นำแน่
ออกแล้วครับออกตอนมื้อเช้าแล้วผมได้สัมภาษณ์แล้วครับเรื่อง
ไปกวดเร็วๆ
<chuckles> ครับ
เป็นป้าไม้สิมันมา
ผู้นี้ ผู้นี้หลายสิได้บุญหลายกว่าหมู่
กวดจังซั่นล่ะ
ครับ
นั่นเพราะว่าแต่ก่อนมันมีเป็นหม่องที่ง่อนหินนี่แม่นบ่
โอ้โห
ครับ
อาจจะสมัยก่อนป่าดงท่านได้แตกเนาะนี่พวกธุดงค์มาก็จะมาปรากฏนี้
กวดกระจายเลยนะคะ
ครับ
วันนี้หลวงปู่ชอบกับปู่ท่าปักทางในมันที่มีหินด้านในเดี๋ยวอาจารย์รอทางเขาจะถึงมันย่างง่ายก่อน
ยอดในบริการ
ครับผม
เพราะว่าบัดนี้ดูรอยธรรมชาติภูตัวนี้ก็คือภูเป็นเขตของจังหวัดอุดร
งั้นเราเดินทางกันต่อ
ครับ
ถ้าใต้มือฝากหม่องอาจารย์นั่งไปพูดมันจะเขตของบัวลำพูที่นะ
อ๋อมันเป็นเขตตะเข็บชายแดนเป็นเขต
แมนเขตต่อเขต
ไอ้นั่นกันเขตต่อเขต
ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
ผมได้ว่า อาจารย์ก็เลยขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
ครับ
ให้บ้านเฮานี่ละไว้จะ เป็นอนุสรณ์ให้ลูกให้หลานต่อไปสู่ศาสนาต่อไป
ครับ
นี่ละต้นไม้กับในเมืองวันนี้เนี่ยมันก็มีแต่อยู่ในป่านี่เขาจะรวมกับหมดไฟจูดไปแน่ก็สิหมดไปน้ำ
ครับ
ผู้ใดมาภาวนาอยากเก่งมาหาอาจารย์เลยไม่มีปัญหา
ครับ
ว่าจะทนยุงจะหน่อยแต่ว่าแม่นครับ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงผู้ใดกรรมไม่หลายอยากหมดกรรมมาหาอาจารย์เลย
วันพระ ครับ
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนี่นะอาบน้ำมนต์ให้เรียบร้อยก็ดึงออกให้เลย
ครับ ครับ
สวดสะบัดให้รอด
อ๋อตอนนี้
บ่เคยถือเลขถือบัวหากินยากลำบากจังสิ
ค่ะ
เราไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ว่าพิสูจน์ได้ที่นะ
โอ้มามือใดก็ได้บ่ค่ะพระอาจารย์
ครับอ๋อ
เมื่อใดก็ได้ว่าจะทูบบอกอาจารย์ล่วงหน้าก่อนจะวันที่10ไม่ว่างแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็นี่มองปวดมองอยู่คักๆด้วยนี่ เพิ่นสิได้อธิบายบอกช่องเพิ่นเอาไม้เอาน้ำแน่ ตรงนี้มันสิเป็น หลังๆมาทหารเขาขึ้นมาฝึกเงินว่า
อ๋อ USA นะ
เขา พวกทหารก็มาพักเรื่อย วันนี้เมื่อปี 2500 เท่าไหร่จำบ่ได้ดอกคือความจำประจำบ่ค่อยดีที่เก่า
ครับ
ตัวนี้ผู้ชาพาพวกแม่ขาวมาปักตรงนี้เพื่อปักกวดมันว่า
ครับ
แล้วก็ย้ายไปปักพูนบางพวงบางก้อนบางล่างผลมันสิมีถ้ำล่างอยู่
ครับ
วันนี้ก็ที่เขาควรเขียนประวัติไว้ว่า พวกเมืองลับแลเอาใส่เอาถ้วยเอาซ้ำสังกะโลกมาใส่ข้าวใส่น้ำมาใส่บาตรบูชาน่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีอยู่ข้างล่างอยู่แต่ริ้วรอยว่าท่านเห็นแต่ว่าตัวนี้ริ้วรอย
ครับ
ที่ทางผ่านของคนนี่มาปรากฏ ของผู้ชอบปากหัน
ครับผม ผู้ชอบ
มันสิเป็น เพราะว่า
ครับ
อยู่คนละมอง
ครับ
สถานที่อันเดียวกันครูบาอาจารย์จะเดินทาง การหาวิเวกทำปีวิเวกสิบ่ไกลกันสินะ
ครับ
บ่ไกลกันอันนี้หม่องผู้ชอบตะกี้ ผู้ชอบเรามาเขาก็สิพาพวกแม่ขาวมาผู้ชาซึ่งสิไปองค์เดียว
ครับ
สิเป็นประมาณนั้นล่ะเขาก็เบิ่งเอาว่าการเดินทางป่าสมัยเก่าย้อนไปอีก40 ปี50 ปี30 ปีสินะ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงหินเป็นยังไงช่างว่านหินจังซี่นะ
ครับ
ก็เบิ่งเดี๋ยวตะเรียบร้อยห้อยมือห้อยตีนครูบาอาจารย์เหลียไว้เฮาก็เป็นสถานที่เคารพไว้สกราบไหว้เอา
ครับ
ต้นไม้ตะกอนนี่ก็จังซี่ละ เฮาก็เบิ่งเอาเพราะว่าต่อไปสิได้บูรณะสิมีรูปปั้นหลวงปู่ชอบปู่ชาตั้งไว้
ครับ
สถานที่ก็บูรณะให้มันพอมันคือทันสมัยจังน้อย
ครับ
น่าง่ายไปง่ายกราบไหว้ได้จังซี่นะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอนุรักษ์ไว้ก็ บ่มีผู้เฮ็ดไว้ให้เด้ก็สิบ่ฮู้ว่าสถานที่ตรงนี้มีความเป็นมาอย่างไงจังซี่นะ
แม่น มันก็สิเลือนหายไปเรื่อย
ประมาณนั้นเรื่องราวเป็นไดเฮาก็บ่ฮู้ลูกหลานขึ้นมาก็ของอุดรเฮาของหนองแซงซ้อยเฮาของหนองบัวลำภูเฮาจังซี่นะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้หน่วยนั้นหน่วยนี้
ครับ
บ่แม่นว่าจะเที่ยวอย่างเดียวต้องมีที่มาสินะ
ครับต้องมีเรื่องราวที่มาที่ไป
แม่นคุณค่าเป็นคุณค่าทางจิตใจและทางศาสนา เนี่ยจะเห็นนะที่มันทำงานออกมา
ครับ
มันสิออกมาแบบธรรมชาติแต่งไว้คือมนุษย์เฮ็ดยากเอาไทยธรรมชาติ
ครับ